สวัสดีนะครับพี่น้องทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่บอกว่ามีเครื่องบินรุ่น อิฟยูชิน เจ็ดสิบหก มาจากเบลารุสนะครับ ซึ่งออกจากสนามบินในเบลารุสลงมาทางใต้นะครับ แล้วก็เข้ามายังประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกา ก็คือประเทศเคนยานะครับ ซึ่งทุกคนก็งุนงงว่า เอ๊ะ ทำไมต้องแวะเคนยา ทำไมไม่ผ่านรัสเซียมาแล้วขึ้นมาทางเหนือ เขามารับอะไรในเคนยา เคนยามีอาวุธอะไร มีของดีอะไร ทำไมต้องมาแวะเคนยา แล้วก็บินอ้อมมา อ้อมไทยนะครับ ไม่ผ่านไทย เข้ามายังมาเลเซีย แล้วก็ออกขึ้นจากมาเลเซีย เข้าไปที่กรุงพนมเปญ สนามบินโปเชนตง อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนะครับ ทุกคนสงสัยว่า เฮ้ย เขาเอาอาวุธไหม แต่ในความรู้สึกของผมและความรู้ของผมเนี่ย การจะขนอาวุธมาทางเครื่องบินเนี่ย มันไม่คุ้มต้นทุนต่อไฟล์ครับพี่ ต่อให้ให้ฮุนเซนจะรวยแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะมาอย่างนั้นได้ ผมคิดว่านี่แหละครับ ดังภาพที่ทุกคนเห็นเลย ผมคิดว่าฮุนเซนมันจ้างนักรบรับจ้างผิวสีชาวแอฟริกัน ซึ่งมีหลากหลายประเทศมากๆ ซึ่งน่ากลัวอยู่ครับ พวกนี้เป็นทั้งนักรบอัลกออิดะเก่า ที่แตกพ่ายจากในมาลีจากในประเทศต่างๆในแอฟริกา อ่า ในทวีปแอฟริกาใต้ที่รบกันอยู่ แต่ที่เอามาพูดเนี่ยไม่ใช่ให้ต้องการทุกคนกลัว แต่ให้ทุกคนต้องรู้ว่าเรากำลังเจออยู่กับอะไร กองทัพไทยยังต้องเจออยู่กับอะไร แล้วรอบที่สามผมยืนยันว่ามีแน่นอน ถ้าฮุนเซนทำแบบนี้ คนไทยเตรียมตัวเตรียมใจครับ ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรทั้งนั้น ทหารเราเก่ง ทหารเราพร้อมสู้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กองทัพอย่างเดียวพอ ก้าวย่างทุกก้าวย่าง เรามีวิธีความคิดชุดความคิดของเรา ก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กองทัพ สิ่งไหนผมรู้ทุกคนก็ต้องรู้นะครับ ผมก็ตั้งใจมาบอกทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนต้องกลัว ไม่อยากให้ทุกคนต้องอะไรทั้งนั้น แต่อยากให้ทุกคนต้องสู้ เราไม่มีใคร เราอาจจะมีแต่เราก็พูดดังไม่ได้ เราต้องสู้ครับพี่น้อง คนไทยทุกคนต้องรักกันเวลานี้ เราเจอกับพญามารอย่างฮุนเซน เราต้องจัดการให้ราบคาบ แต่เราต้องมีวิธีที่เราจะต้องไปถึงจุดนั้น สิ่งที่เราต้องการคือความชอบธรรมครับพี่น้อง ศาลาไทยตามเลขบัญชีที่ขึ้นไว้เลยนะครับ ก็ศาลาไทยสัญญาว่าจะนำเรื่องราวดีๆและข้อเท็จจริงมานำเสนอต่อคนไทยทุกคนต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ